ามเซลฟี่จะขาวสะพานไม้งามทอดยาวโพสลงออนไลน์บอกข่าวให้คนอื่นเขามาเที่ยวมายามเมืองสาวราคามมีแต่แนวนาสะออนสาวราคามมีแต่แนวนา สะออน พุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมลำเลือคาตะกะศิลานครครับเส้นพี่น้องไปอ่อนซ่อนไปเที่ยวบ้านหมอลำไปบุญเสียงทองครับอำเภอบอระบือเมืองมหาสารคามมีสิบสามอำเภอ บ้านพี่เมืองนองกับพี่น้องเข้าเช่ารอยเอ็ดประชุมรัฐของเรานะครับเนาะ ไปพุ่นกินปลามาพี่กินเข่าไปพุ่นกินเหล้ามาพี่กินเบียร์ เมื่อนี้บอกยังสั่งพ่อเจ้าภาพได้เลยว่าฉันกับย่างไปเอาอยู่ร้านค้าลงซื้อให้บุญไว้ เออเพื่อนเช่าพ่อพ่อนที่ไปเคลียร์ <laughs> พุทธมณฑลอีสานพุทธมณฑลอีสานนี่คือถิ่นฐานอารยธรรมถิ่นเมืองสาวงามถิ่นสารคามมีผ้าไหมลำเลอค่าศูนย์รวมน้ำใจเรื่องเลือกไกลตะกศิลามเมืองการศึกษาคือมหาสารคามคือมหาสารคาม มอคอเมืองนี้เพิ่มพูนมอคอเมืองนี้เพิ่มพูนอุดมสมบูรณ์ด้วยความดีงามพุทธเบิกฟ้าเมืองสารคามพุทธเบิกฟ้าเมืองสารคามขึ้นสำคัญศาสตร์ของทุกทุกปีเป็นประเพณีสืบมาชานาน นมัสการองค์เจ้าพระธาตุนาดุนเดือนสามเดือนกว่าเมื่อวันเพ็ญเดือนสามนะพอมันมาขะปูชาต้องพอพบกันเตแม่นสุปีจำปาสีนครทางบุญจำปาสีนครทางบุญอำเภอนาดุนบ่อึดบอกเที่ยวนาดุนละบ่อึดบอกเที่ยวกู้สันตรัสเส้นไปท่องเที่ยวสวยงามเทแม่นอีหลีว่าปีละไม่ตีกลองยาว ว่าปีละไม่ตีกลองยาว ว่าปีละไม่ตีกลองยาวสังสวยไม่เบากลองยาวเสียงดีสงกรานต์เที่ยวโกสัมพีสงกรานต์เที่ยวโกสัมพีลงอาบน้ำชีงานพาเขาลิงสนุกกันจริงนะเที่ยวชมบึงบอน กุดบายและหาดบานเย็นกุดบายและหาดบานเย็นใครยังไม่เห็นเป็นเท้าซ้อนบ้านแพงบ้านง้องามงอนบ้านแพงบ้านง้องามงอนน้องเกิดช้างงอนสรสินค้าพื้นเมืองเจริญรุ่งเรืองวัฒนธรรม หน้าเสือกงามทางผุนลำพันบ้านหุ่นผู้ทุนกระหม่อมผู้สวยงามลายสีเทียบพร้อมผู้สวยงามลายสีเทียบพร้อมบ่มีแล้วแม่นที่ไหนยับขึ้นไปใกล้ๆกันทราวิชัยข้าไปหลวงกว่าพระพุทธมิ่งเมืองพระเยินผลก็พรให้แม่ละทรงเย็น ยามตาเวนแรงคอยนัดแฟนคอยแล้วไปถามบอกเก่านัดแฟนคอยแล้วไปถามบอกเก่าแกงเลยจานสารคามพลเจ้าเศร้าเล่นใครสิ้นใจใครไม่เคยไปขอเชิญน้องพี่ไม่เคยไปขอเชิญน้องพี่ สารคามเอามีดี บ่ไปยังบ่ไปยังมาเลยสดกับสดหำหมอลำบุญอะไรใหญ่ ขอไม่ห้างมาชนี สาวไม่ห้างตีนี่เอ้ยก็เป็นแต่หักแต่นี่ โอ้ยปีนี้พ่อ ดวงสมพงษ์ซะเหลือเกิน ขอบคุณครับ อีหลีเด้อ ขอบคุณครับ มันเกี่ยวเลือดเลปีใหม่นะเจอเที่ยวบอระเบือ มันเกี่ยวเลือดเลปีใหม่นะเจอเที่ยวบอระเบือเรือใต้ดินลือชื่อลองบอระเบือเจ้าพ่อจูคำกราบไหว้ขอพรผู้ช่วยที่เมืองเจดังกูนนพระเลือดลำสาวสวยไม่งามกบใหญ่มากมีใกล้เมืองบาปีไปที่พยัคฆ์กระพุ่มพิสัย ใกล้เมืองบาปีไปที่พยัคฆ์กระพุ่มพิสัยข้าหอมมณีเลือกไกลซึ่งน้ำพระไทยเมปาง ส่งเสริมพิมพ์มือทอผ้าไหมทุงกุลาอย่างสีสุราชงามตาเพชรพลอยล้ำค่าหลากสี เจ้าชมคนดีเมืองกะลำปรีเงินล้าน เจ้าชมคนดีเมืองกะลำปีเงินล้านสร้างบ้านไม่รับค่าโอ้ยเลยน้ำท้องพี่ เที่ยวเมืองเชยืนวายพระใหญ่ซื้อไหมบัดมีใส่โขกผ้าดำของดีเที่ยวประเพณีที่เมืองมา ขอบคุณทีมโอบี สุดยอดแห่งเมืองตะกาศิลา ป้าสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ย เอฟ ซี ขาประจำพอกันรายงานแล้วพี่น้องดอนกอกเนาะขอบคุณครับ กลับมาขุดรังทางทีกลับมาขุดรังทางทีของฝากสักทีไหมงามลำคาซอยดอกบากเด้อพ่อลุงแม่ป้าแม่ป้าเด้อแม่ป้าแม่ป้า แม่ป้าเด้อแม่ป้าแม่ป้าก้นย่อแม่นสาลีทอไหมทอมือกุดรังนะท่านไหมทอมือกุดรังนะท่านสรีสารไปมาต้องว่าประตูว่าคอสารคำลำคาตะกะศิลานครเดือสิบสามอำเภอสวยงามแถมไผไผมาแว อ่อนซ้อนนี่ สาธุบุญคุณเงินคำกำแก้วหอดย่ำแล้วเอิญหมูเอิญพวกมาเด้ออีพอเอ้ยอยู่ในกระเป๋าพุ่นเสียสาวเสียขาวเสียเขียวเสียเท่าเอิญมาเด้อพอเด้อ ยกกระเป๋าแม่ค้าพวกนั้นก็เอิญกันมาเด้อเอิญกันมา เออแม่ค้าเราเปิดร้านไหมเราก็เห็นจังซี่แหละ อันนี้ก็เปิดร้านแล้วเด้อ อะ โอ้มาผ่อนพี่ตะนำเอานำเอาเนาะนะครับสองก่อนรับมาจากเพลงแน่มาดิเอาสาวแหล่ซะก่อนเนาะคนสวยเนาะพิเศษแหล่เจ้าของรางวัลนะครับ เฮ้ โอ้ยอ่อนซ่อนเจ้าภาพจัดสถานที่ เวทีคอนเสิร์ตลิซ่ากับพ่อปาน <laughs> ปูพ่มไปถ่ายอย่างดีเลย มาเด้อพี่น้องเด้อผู้เจ้าทั้ง บนถนนนั่นสามพันสี่พันคนเส้นนะ เจ้าเจ้ายี่แหละอุ้ยละ ได้มาพบงามซื้อสาวเล่โอ้สาวเล่บ้านนา ตาว่าได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานพระป่าสามัคคี โอ้สาวเล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีไอ้ก็ฝากข้างน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนางมาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส ยานแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ หรือที่ว่าอายยากจน คนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งขดองแบ่งไอ้น้อง จะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ เฮ้ ออดซ่อนสามสี่สาว ปอดซอยกันเดี๋ยวไอ้สิเปิดเราให้ว่าสู้กิน ได้มาพบคนงาม ซื้อสาวเล่โอ้สาวเล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานพระป่าสามัคคี โอ้สาวเล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายก็ฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณี และเห็นใจ อายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส ยามแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ เพื่อที่ว่าอายอยากจน คนบ่ มี อายจะหาเงินทอง มาขอแต่งข้าดองแพงอายพร้อม จะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วัน วิวาห์ มาจากไหนสาวเสื้อขาว จับทางหลังเลยบ่ <laughs> หมูจับทางทางหลายแล้วขอจับทางหลังเลยบ่ปะนะเดี๋ยวปิดไฟจะบาดก่อนจัด เดี๋ยวไฟดับจังมาจับทางหลัง ขอบคุณครับ จ้า อย่าทำทาถ่อบายให้อีหลีในถ่อ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอออย่าบายถ่อให้แต่มันขี่ดื้อมันจะมึนตามันจะยากไทเฮา อะ ขอบคุณนะครับ พ่อเราไปใหญ่พ่อเราไป พ่อสะกอนเนาะพ่อสะกอนเนาะ <laughs> ขอบคุณครับใครปรบมือขอให้สวยขอให้รวยขอให้โชคดีถูกหวยรวยลอตเตอรี่นะครับอย่าท่านได้เฝ้านางเดี๋ยวสิให้นางเอกคนสวยเข้าผ้าเจ้ากันต่อครับขอเดินไพบุญแสงทองขอกราบสวัสดีนะครับคุณพ่อคุณแม่คณะเจ้าภาพที่เคารพรักฮักแพงนะครับจิตใจงามบริสุทธิ์พุทธพองตั้งกองมหากฐินนะครับอุทิศส่วนกุศลและอุปสมบทนะครับกองใหญ่กองงามบุญบารมีหลายจังตั้งได้เหตุได้สร้างได้เนาะตลอดทั้งพี่น้องผู้มั่งความการร่วมงานก็ถือว่าเป็นบริวารที่โชคดีนะครับวันนี้กลางคืนนะครับมีความสุขทั้งกายทั้งใจให้กับพี่กับน้องกับทีมงานมหกรรมคอนเสิร์ตลำซิ่งเก้าล้ำนำสมัยนะเว้ย <laughs> ผู้จัดการขอบคุณตีไพบูลย์เสียงทองนะครับและ สาวสวยวันนี้นะครับแชมป์ลำกลอนประยุกต์แชมป์ลำซิ่งนะครับมากมายหลายผลงานเลยทีเดียวครับลำซิ่งสาวเสียงมหัศจรรย์จารุวรรณเสียงระฆังทองครับพี่น้องสวดๆต้อนรับนางเอกจากกรอบครับผม
เสียงรำพันสาวจารุวรรณมาแล้วแฟนจ้าสายเลือดหมอลำลูกเมืองมา เป็นหมอลำมาย้อนพ่อแม่สอนให้ มูลมังของเจ้าย่อยกเอาไว้เนื้อจิตใจ หน้าทงน้อยพ่อแม่ปันให้ขอสืบสานไว้ ให้นานแสนนาน และจารุวรรณ เอาเสียงอ่อน ให้คือดังระฆังละทอง เอาเสียงอ่อนนอฟ้าซื้อ มาจากทินละบรบือ ให้แฟนถือเป็นลูกเขาของสมเจ้า อีกหนึ่งคนนะ และหนูก็ยังดันดน สู่สันต่อในวงการ ขอเอาเสียงวอนวาน ห้องกลมมาแฟนทั่วแดน ลา สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องร้อยเอ็ดพี่น้องปทุมรัฐที่นาหักค่ะ จากเมืองมหาสารคามบ้านเกิดบรบือถิ่นกำเนิดของหมอลำจารุวรรณห่างไกลบ้านมาในลามาสู้กับฝันมีหัวใจไม้มั่นแรงผลักดันจากคนรอบ